สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมหรือลัคนากุม สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์กุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตาม ถือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิด พื้นดวงเรื่องของความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ความรักของชาวกุมหรือลัคนากุมเป็นอย่างไรนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนเลือกไพ่นะคะ พลังงานไพ่ของชาวราศีกุมค่ะ ท่านได้ไพ่ ราชินีไม้เท้า ไพ่ แปดไม้นะคะ ไพ่สองไม้ พลังงานธาตุไฟขึ้น สามใบแล้วนะคะ โอเค มีธาตุน้ำขึ้นมา อ่า อัศวินถ้วย สองถ้วย อ่า ดีวิล ห้าไม้เท้า Page of Wands แปดเหรียญแล้วก็เก้าดาบนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนคู่วิบากกรรมเลยนะคะ พลังงานไพ่ดีวิลเนี่ยนะคะเป็นไพ่ประจำราศีมังกร แล้วก็เป็นภพกรรมะของดวงเมืองดวงโลกนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือ กรรมะมันคือกรรมนะคะ อาจารย์เลยมองว่าเหมือนเป็นคู่กรรมนะคะ คู่คู่วิบากกรรม แต่ก็มีความสุขอยู่ด้วยแหละ แต่มันก็มีวิบากกรรมเข้ามาซ้อนที่สามารถที่จะทำให้เหมือนกับ ความรักของท่านเนี่ยมันมันมันอยู่ด้วยกันแบบนี้ <laughs> แบบแบบ แบบที่ เขาเรียกว่าทั้งทั้งรักและก็ทั้งทุกข์ <laughs> คะเข้ากันอยู่ประมาณนี้มากกว่า แล้วก็ เป็นความรู้สึกที่มัน มันเขาเรียกว่าผูกพันกันมากนะ รักกันมากนะ แต่ก็อาจจะแปลว่าหึงหวงกันมากก็ได้ด้วยนะ โอเคค่ะ เราก็มาดูอย่างนี้ก็แล้วกันว่าความรักเป็นยังไงนะคะ ความรักเนี่ยอาจารย์มองคือความวุ่นวายใจเกิดขึ้นณตอนนี้เลยนะคะว่า อาจจะเป็นความหวาดระแวงคิด คิดแบบไปเองค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าไพ่เก้าดาบอยู่ตำแหน่งสรุปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อาจจะ ไม่ได้เกิดขึ้น คือมันอาจจะแปลว่าสิ่งที่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่ทั้งหมดที่คุณเห็นว่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องอาจารย์แปลอย่างนี้นะบางครั้งอ่ะภาพที่เราเห็นเราเอามาประเมินหรือเอามาประมวลจินตนาการมากเกินเวอร์เกินสิ่งที่ที่เราเห็นก็ได้มันเลยทำให้เกิดภาวะของความทุกข์ค่ะโดยเฉพาะชาวราศีกุมเนี่ยอีกความหมายหนึ่งนะไพ่ดีวิลเนี่ยถ้าไม่ได้มองเป็นไพ่ประจำราศีมังกรเป็นภพกรรมะแล้วยังเป็นพลังงานของดาวราหูค่ะซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกุม เพราะฉะนั้นคำว่าราหูนี่ก็ก็ถึงอาจารย์ถึงบอกว่ามีความรักความความลุ่มหลงความยึดติดเป็นทาสของความรัก อันเนี้ย คนรักนะคะคู่รักคู่นี้เป็นทาสของ อ่าเทพองค์นี้เทพแพนนะคะตามตามตำนานน่ะเป็นทาสของความรักอ่าโซ่ที่ล่ามอยู่นี้จริงอ่ะ มันหลวมๆเองคุณจะปลดออกเมื่อไหร่ก็ได้แต่คุณปลดไหมล่ะคุณก็ไม่ปลดนั่นแหละไพ่มันก็เลยบอกว่ายอมเป็นทาสของความรัก พอเป็นทาสเนี่ยความรักทำให้ตาบอด ความรักทำให้ตาบอดนะถ้า ถ้าจากหน้าไพ่อาจารย์เดี๋ยวแปลงตาบอดไหมล่ะคะดูดิเออไม่ยอมไม่ยอมลืมตาหรือเปล่าไม่ยอมรับรู้ความเป็นจริงอ่ะแต่คิดเยอะนะคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์มันเลยเกิดความว้าวุ่นใจนะคะเพราะว่าความคิดมากของตัวเองก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น หน้าไพ่นี่ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วท่านควรที่จะ ปล่อยวางมากกว่าแล้วก็ไปทุ่มเทกับงานหรือหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะไพ่แปดเหรียญที่ท่านทำคือทำในส่วนของตัวเองเนี่ย ให้เต็มที่คือไพ่น่าจะแสดงอาการเหมือนให้ท่านไปทุ่มเทกับหน้าที่การงานไปรับผิดชอบในส่วนของตัวเองให้ปล่อยวางในเรื่องของความรักลงนะคะคือคือให้ ถอยตัวเองออกมาบ้างไพ่จะบอกงั้นให้ถอยตัวเองแล้วทีนี้ให้ใช้เหตุและผล นะให้ให้ใคร่ควรและมีสติมากขึ้นนะไพ่ราชินีไม้เนี่ยเป็นไพ่นั่งแล้วนะเป็นไพ่หยุดหยุดนั่งและใคร่ครวญนะในมือเธอถือดอกทานตะวันอีกมือนึงอ่ะถือไม้นะคะเพราะฉะนั้นดอกทานตะวันเนี่ยมันจะ สื่อถึงลักษณะของการเบ่งบาน นะการเปิดรับพลังงานแสงอาทิตย์อ่ะดอกทานตะวันจะบานต่อเมื่อได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เหมือนไพ่จะบอกว่าให้ท่านเปิดใจกว้างๆรับพลังงานรอบข้าง อะไรหลายๆอย่างจะทำให้ท่านมีวิสัยทัศน์ แปดไม้เท้ามองการไกลการเติบโตในเรื่องของทั้งหน้าที่การงานหรือ หรือการพัฒนาการของความรักจะทำให้ท่านเข้าใจมากขึ้นอาจารย์มองอย่างนั้นนะใช่ท่านน่ะไพ่พื้นฐานของท่านเป็นสองถ้วยท่านมีความรักที่จริงใจที่ผูกพัน ที่เป็นประมาณว่า คือไพ่ Devil อ่ะกับไพ่ Lover ในเรื่องของความรักอ่ะมันต่างกันมากนะคะ Devil เนี่ย ถ้าเป็นคนที่แบบ ถ้ามีไพ่ร้ายๆประกบนี้จะเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นอ่า ฉันไม่ได้เธอก็ไม่ได้แบบนั้นเลยนะแต่เนี่ยมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นเออมันก็แค่ความรู้สึกว่าท่าน ท่านรักท่านต้องการเขาต้องการที่จะให้คนนั้นเนี่ยมีเราคนเดียวเออแค่ข่าวลือหรืออะไรได้ยินได้ฟังก็ไม่ต้องไม่ต้องการแล้วคือไม่อยากให้ ความรักหรือคนรักของท่านเนี่ยมีภาพติดลบมีภาพอะไรก็ตามที่ทำให้ท่านเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเกิดความหวาดระแวงและเกิดความทุกข์ นะคะมันก็เลยกลายเหมือนอาจารย์มองว่าท่านรัก ใส่ความรักมากเกินไป อ่านะคะมันเลยทำให้ทุกข์แต่ถ้าท่าน มาพิจารณาจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรมากนะคะสิ่งที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้องมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะคะสองไม้กับ Devil เป็นผลประโยชน์ที่คนของคุณเนี่ยจะต้องเข้าไปดีลงานอืมไปดีลงานไปพูดคุยแล้วเขาได้ผลประโยชน์กลับมาเพราะฉะนั้นการที่จะได้ผลประโยชน์มันจำเป็นจะต้องมีสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า สิ่งจูงใจ อ่ามีสิ่งจูงใจที่เขาจะต้องไปนำเสนอนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเห็นภาพอะไรคุณต้องถามคนของคุณนั่นแหละ ว่าจริงๆแล้วข้อเท็จจริงมันคืออะไรไม่ใช่นะคะไพ่ไปได้ฟังไปได้เห็นภาพนะคะ Page of Wands มันคือข้อความข้อมูลไม่ใช่จากคนของตัวเองก็ได้มันทำให้เราทุกข์ละเพราะสิ่งที่เห็นปุ๊บฟังปุ๊บเอามาสร้างภาพ เพราะว่าไพ่ เก้าดาบเนี่ยมันเป็นลักษณะของดาบมาไม่ได้ทิ่มแทงเลยนะดาบมันติดอยู่ ข้างฝาผนังนี่ห้องนอนท่านสมมุตินะคะคือสิ่งนี้มันยังไม่เกิดเลยแต่เราสร้างภาพไปเยอะจินตนาการไปเยอะนะทำให้เครียดนอนไม่หลับ อ่าสรุปแล้วคือไพ่จะแนะนำว่ากลับมาที่ตัวเราเองทุกอย่างจะคลี่คลายเขายังรักท่านอยู่ไม่ได้ไปไหน โอเคไหมคะไพ่ออกประมาณออกประมาณนี้นะ โอเคอาจารย์ก็จะมาเจาะเพิ่มเติม คนมีคู่ขอฝั่งชาวราศีกุมก่อนเลย ตัวท่านนี่แหละเป็นยังไงอยู่ตอนนี้ หนึ่งดาบขึ้นมาเลย <laughs> สาม สามเหรียญโอเค ราชินีเหรียญสิบไม้ สามดาบอืมก็ก็ยัง ก็ยังเจ็บปวดอยู่ คือไพ่หนึ่งดาบเนี่ยมันจะเป็นไพ่พลังงานของ อีโก้ <laughs> ความเชื่อมั่นความถือดี ความที่ยังคิดว่าฉันถูกต้องอยู่เสมอนะ นะคะเพราะฉะนั้นไพ่เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงชาวกุมเองยังยังต้องการเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นชนะเท่านั้นไม่มีคำว่าแพ้แหละไม่มีคำว่าถอยแหละนะคะอ่าแต่ไพ่ก็ยังมีสามเหรียญกับราชินีเหรียญแห่งความอ่อน อ่อนโยนเพราะว่าหมายเลขสามทุกใบมันคือการประสานนะการพูดคุยการเจรจาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ราชินีเหรียญมันเป็นไพ่ธาตุดินมันไพ่แห่งความมั่นคงเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันจะสื่อถึงการยังรับฟังนะคะถึงแม้จะมีอีโก้ที่ไพ่ใบนี้เพราะฉะนั้นน่าจะแปลว่าชาวราศีกุมในที่สุดแล้วอ่ะก็ยังจะยอมรับฟังข้อคิดเห็นไม่ว่าจากคนรักหรือจากคนรอบข้างอยู่อาจารย์มองต่อให้สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ คือมันเหมือน มันถูกอะไรมาทิ่มแทงหัวใจแล้วมันยังเลือดไหลไม่หยุดนะฝนยังไม่หยุดตกมันก็แปลว่า ในความคิดความรู้สึกของท่านนะตอนนี้ มันยังไม่หยุดนะฝนมันยังไม่หยุดเหตุการณ์มันยังค้างคาใจยังเจ็บปวดลึกๆเหมือน มีดสักร้อยเล่มพันเล่มทิ่มอยู่หัวใจของท่านอยู่อะตอนนี้ยังเจ็บยังเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออโอเคขอเปิดขยายเพิ่มแล้วจะยังไงท่านจะ ทำยังไงต่อไปดีนะในเหตุการณ์ ชาวกุมต้องทำยังไง ไพ่เพเอ่อ The Sun ค่ะโทษที ดวงดาวกับพระอาทิตย์ ตะวันและดาว ขึ้นคู่กัน เหมือนท่านกับเขาก็ต้องคู่กันต้องไปต่อแหละหกดาบ หกถ้วย พลังงานของ ความมั่นคงกับสิ่งเก่าๆความสัมพันธ์ความผูกพันนะคะ ห้าเหรียญ การปล่อยวางนะไพ่วันนี้คือการจะต้องปล่อยวางไม่ ไม่เอาความทุกข์มาใส่ใจ ทุกอย่างจะคลี่คลายนะคะไพ่ก็จะบอกให้ท่านเนี่ยปล่อยวางอะไรที่ภาพอะไรก็ตามที่ ที่เราเห็นมันก็อาจจะไม่จริงเสมอไปนะต้องพูดคุยต้องกลับมาพูดคุยต้องให้โอกาสกันในที่สุดแล้ว อ่า มีพระ ปกติจะต้องบอกว่ามีพระอาทิตย์ต้องมีพระจันทร์แต่อันนี้มีพระอาทิตย์ก็ต้องมีดาวด้วยกันแล้วกันนะคะก็คือท้องฟ้ายังมี พระอาทิตย์และดวงดาวอยู่นะคะเพราะฉะนั้นท่านกับเขาต้องเติมเต็มความรักให้กัน ทุกอย่างมันจะกลับมาได้นะคะด้วย เขาเรียกว่าเปิดใจนะคะเปิดใจ ไพ่ดวงดาวเนี่ยเป็นไพ่ของการเปิดเผยนะคะเปิดใจนะคะเติมเต็มความรักการแสดงความจริงใจนี่แหละนะไพ่จะบอกว่าการแสดงความจริงใจการเปิดใจการเปิด พลังงานแสงสว่าง จะทำให้ท่านมีทางออกของความรักที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะไพ่บอกให้ชาวราศีกุมแบบนี้นะทีนี้มาดูหัวใจของคนนั้นที่เขามีต่อท่านนะคนของท่านอะ พลังงานของคนรักของชาวราศีกุม passion เขาเป็นไงเขารู้สึกยังไง นะคะต่อท่านนะ ไพ่ พระสังฆราชเขาก็ยังมั่นคงอ่ะนะ เนี่ยจริงราชาเหรียญธาตุดินนะคะ ธาตุดินคือความมั่นคงค่ะยิ่งมีไพ่พระสังฆราชคือความถูกต้อง นะคะคือจริยธรรมคุณธรรม อืมเขายังนั่งอยู่ตรงนี้ อ่าท่านก็ยังเป็น Empress มองกลับนะ ถ้าท่านเป็นหญิงกุมท่านก็ยังเป็น Empress เป็น จักรพรรดิดีๆในใจเขาอ่าแต่ถ้าท่านเป็นเป็นอ่าชายล่ะ เขาก็ยังเป็นคนสำคัญในใจท่านอ่ะคิดมุมกลับนะ ไพ่ The Moon ไพ่ห้าถ้วยอาจารย์มองพลังงานของเขาแน่นอนนะคะนะคะเขาจะรู้สึกน้อยใจ <laughs> น้อยใจที่เอ้ยทำไมนะเขาก็ว่าเขาทำดีที่สุดแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมท่านไม่เข้าใจเขาอ่ะอาจารย์มองว่าเขาน้อยใจท่านอ่ะ นะ The Moon กับห้าถ้วยอ่ะน้อยใจในสิ่งที่เขาพยายามทำดีที่สุดแล้วแต่ทำไมท่านแปลแปลความคิดหรือการกระทำของเขาอ่ะไปในทางที่มันติดลบอืมเขาค่อนข้างน้อยใจค่ะ ขอไพ่สรุป สรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ของท่านกับคนรักนะคะ ไพ่สามไม้ แปดถ้วย ราชินีถ้วย The Hangman Princess of Wands สรุปความสัมพันธ์นะคะก็นั่นแหละค่ะอาจารย์มองว่าเลิกกันไม่ได้หรอกไพ่ The Hangman เนี่ยก็อยู่กันแบบนี้แหละนะคะมันก็อาจจะมีสุขบ้างทุกข์บ้างคะเขากันไปแต่ดีที่สุดก็คือไพ่ The Hangman เนี่ยความหมายลึกๆเนี่ยการรู้แจ้งเห็นจริงของเทพโอดินนะคะ อ่านอกจากจะแปลว่าความผูกพันยืดเยื้อเรื้อรัง ความทุกข์ที่เต็มใจที่จะทุกข์ก็ได้นะ แต่มันก็แปลในความหมายของการแบบอย่างรู้ถ้าเข้าใจลึกซึ้งใน เขาเรียกว่าเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของความรักที่แท้จริงอะนะท่านจะเข้าใจเลยว่าท่านกับเขาอะเป็นสิ่งที่โลกอะสร้างมาคู่กันแล้วล่ะนะ สร้างมาคู่กันท่านก็ต้องทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่ในความทุกข์ทั้งคุณเขาเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมคะจมอยู่ในความทุกข์แต่ต้องอ่าเปิดเผยแล้วก็เรียนรู้กันไป เรียนรู้กันไปพูดคุยกันในสิ่งที่มันเป็นประเด็นปัญหาระหว่างที่มันเป็นช่องว่างของความรักนะจงเติมเต็ม เชื้อเพลิงให้ความอบอุ่นทางใจต่อกันและกันความรักท่านจะกลับมา แบบสด สวยงดงามกันได้อีกครั้งอย่างแน่นอนนะคะไม่มีการเลิกนะคะในดวงโอเคไหมคะนี่สำหรับคน มีคู่นะคะต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ อ่าพลังงานไพ่ราชาเหรียญ สิบถ้วย The Hermit ราชา ไม้เท้า ห้าดาบค่ะ ขออีกห้าใบค่ะ ไพ่สี่ดาบ สิบไม้ เด็กถือดาบ The Emperor เจ็ดเหรียญโอเคค่ะจากพลังงานไพ่นะคะอาจารย์มองว่าแน่นอนนะคะไพ่ที่ขึ้นราชาเหรียญและสิบถ้วย Hermit ขึ้นมาราชาไม้ขึ้นมาสี่ใบนี้ดีมากเลยนะคะแปลว่าโชควาสนาในเรื่องของความรักกำลังที่จะเดินเข้ามาในชีวิตท่านนะคะจะเปิดชีวิตท่านนะ พระฤาษีถือตะเกียงนะ นำความรักที่แท้จริงความรักที่มันสมบูรณ์แบบเข้ามาในชีวิตท่านแล้วจากที่ท่านอาจจะทุกข์ทรมานกับสิ่งเก่าๆสิ่งทุกคนแหละค่ะต้องผ่านความผิดหวังมาบ้างทุกคนแหละค่ะมันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตถ้ามันไม่ใช่มันก็จบไปเองนั่นแหละค่ะแล้วเมื่อ เจอคนที่ใช่ก็จะได้ครองรักกันแบบไพ่สิบถ้วยนะคะซึ่งปักนี้ชาว ราศีกุมคนโสดคุณจะเจอคนเข้ามาที่เป็นคู่แท้ค่ะไม่ว่าเขาจะเข้ามาเป็นชาว ธาตุดินธาตุไฟหรือเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะคะชาวธาตุลมก็ได้อาจจะมีทั้งคนอายุมากคนอายุน้อยเข้ามาแต่คนที่เข้ามาเนี่ยนะคะอาจารย์มองแน่นอนสิ่งหนึ่งที่ที่น่าสนใจก็คือความมั่นคงค่ะอ่าคือการที่เราเจอใครที่มีความมั่นคงในชีวิตแล้วคำว่าความมั่นคงคือหน้าที่การงานมั่นคง ไม่ได้แปลว่าร่ำรวยเสมอไปนะคือ เลี้ยงตัวเองได้นะดูแลตัวเองได้อ่าแล้วก็ดูดูแลตัว ท่านหรือต่างคนต่างเหมือนกับ ดูแลกันได้นั่นแหละค่ะเข้ามาในแบบนั้นท่านก็ ต้องแบบเขาเรียกว่าครอบครองนะคะไพ่เจ็ดเหรียญไพ่กอดอ่าได้สิ่งที่เข้ามาครอบครองที่เป็นความสุขเหมือน ไพ่เนี่ยมันเป็นภาพคน กอดเหมือนเขาเรียกว่าไหทองคำ <laughs> อาจารย์เรียกไหทองคำเลยนะเนี่ยเออประมาณนั้นอ่ะเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเขาเหมือนสิ่งล้ำค่าที่จะเข้ามาในชีวิตท่านนะบุคลิกที่โดดเด่นมีภาวะของความเป็นผู้นำทำงานเก่งนะคะมีความรับผิดชอบถ้าเป็นอย่างนี้ราชาเหรียญ The Emperor ขึ้นมามีคุณธรรมไพ่ The Hermit เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะหน้าที่การงานเก่งซะขนาดนี้อ่าไม่เลือกตอนนี้ ก็จะไปเลือกตอนไหนล่ะใช่ไหมห้าดาบเนี่ยเป็นคนที่กล้าเขาเป็นคนที่กล้าแสดงออกกล้าเปิด ไม่ไม่ใช่แบบ คิดคิดอะไรแล้วนิ่งนะคนนี้จะเข้ามาแบบเปิดเลยนะคะคุยเลยเริ่มได้เลยอะไรประมาณนี้ถ้าท่านเจอแบบนี้นะคนโสดนั่นแหละคือคนที่ใช่แล้วสำหรับปักนี้นะคะค่ะขอไพ่สรุป เป็นไพ่คำแนะนำนะคะ อ่าไพ่ขึ้นบอกว่า Resist นะคะ Pay attention to the red flag ความหมายไพ่ก็น่าจะแปลในแง่ของการที่แบบอืมอะไรก็ตามที่มันเป็นจุด อ่อนแอหรือเป็นจุดที่อืมทำให้ท่านมีความรู้สึกที่มัน ไม่สบายใจหรือมีความหวาดระแวงอะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยมันคือการต้องหาเวลาที่จะต้องพูดคุยกันนะคะอย่าเก็บความ ที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสัญญาณอะไรไหมที่ทำให้ท่านหวาดระแวงขึ้นมาเนี่ยมัน มัน ก็เหมือนที่อาจารย์อ่านไพ่ที่ผ่านมาเมื่อกี้พื้นดวงมันเป็นสิ่งที่เราคิดทั้งที่มันไม่ได้เกิดอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุด สำคัญที่สุด มันคือความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนไหมคะความรักอ่ะ คนสองคนเท่านั้นคุณและเขา ที่จะต้องเข้าใจกันนั่นแหละค่ะ อืมความรักถึงจะไปรอดนะคะ ขอไพ่เติมใจค่ะ เติมใจเติมเต็มความรักให้กับชาวราศีกุมว่ายังไง เป็นไพ่คำแนะนำ พลังงานไพ่เติมใจ สติค่ะ ไพ่บอก อืม การกระทำบางอย่างที่เรากระทำในวันนี้ จะเป็นตัวตัดสินที่ดีในอนาคต เพราะฉะนั้น คิดก่อนทำเสมอ โอเคไหมคะ นี่เป็นไพ่แนะนำนะคะ หวังว่าท่านจะมีความสุขแล้วก็จะเจอสิ่งที่ดีนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ